สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้มีน้องๆขอให้พี่ปอเปลี่ยนสีบ้านแล้วก็เปลี่ยนสีกำแพงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะวันนี้ ก่อนอื่นเลยกดไปที่เมนูตรงนี้นะจ๊ะ กดไปเลยจ้า กดไป เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ นี่ให้เรากดตรงนี้นะจ๊ะ item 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 ตรงนี้อีกทีนึง กดตามพี่ปอไปเลยนะจ๊ะ กดไปนี่ prop กดไป อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเลือกนะว่าอะไร พี่ปอเอาเป็นกำแพง นี่ ตรงเนี้ย wall เป็นกำแพง เพราะจะทำเป็นกำแพงใช่ไหม ลองอีกฝั่งเนี้ยลองไปเล่นกันดูนะ ลองกดเล่นดูว่ามันสร้างอะไรได้บ้าง เดี๋ยวพี่ปอกดกำแพงออกมาแล้วใช่ไหมนี่หันหน้าเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวย่อก่อนขยายย่อขยายก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีตรงเนี้ย เนี่ยคือสีนะ ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมสี เราจะเป็นลายไม้ก็ได้ ขอโทษทีพูดผิดเป็นลายไม้นะ ลายไม้ ลายกระจก ลาย โอ้โห มันลายเยอะมากอะพูดไม่ถูกเลยเนี่ย เยอะแยะเลยอะเนี่ย ลองเอาไปทำกันดู มีเป็นลายหลังคาก็มีนะ ลายหลังคา เนี่ย เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนสี ลายเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ กดตามพี่ปอเลย ลายนี่ก็จะคือเปลี่ยนสีได้ หรือถ้าใครไม่ทำลายเอาสีอย่างเดียวก็ได้นะ หรือถ้าใครทำสีไม่ทำลายก็ได้ แล้วแต่ พี่ปอเอาทั้งลายทั้งสีละกัน เป็นคล้ายๆแบบสังกะสีอะ สังกะสีสีเขียวอะไรเงี้ย พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะมาลองกดเข้ากดออกดูตรงนี้นะ ลูกศรตรงเนี้ย เห็นป่ะ มันเข้าไปแล้ว กดออกมา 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 ก็ลองกดกันดูนะจ๊ะ สำหรับตรงนี้ก็ใครติ๊กก็คือมันจะเพิ่มความเร็วให้อีก เพิ่มเร็ว ถ้าใครไม่อยากเร็วก็ไม่ต้องติ๊กนะ ถ้าใครอยากให้เร็วก็ติ๊กถูกไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมากดตรงนี้ นี่ มันจะสามารถขยายออกมาเนี่ย เห็นป่ะ ให้แบบว่าเตี้ยลง ยาวขึ้น บางอะไรเงี้ย ลองกดกันดู อันนี้พี่ปอก็ย่อให้มันแบบไม่ได้ย่อให้มันแบบยาวขึ้นอ่ะ เห็นไหมยาว คลิปนี้คือแบบว่าสอนแบบโอ้โห วงทุก เกือบทุกอันเลยนะ ทำได้แน่นอนสำหรับใครที่ให้สอนทำสีก็ประมาณนี้นะ เอาไปสร้างบ้านก็ได้นะ อันเนี้ยคร่าวๆอ่ะ เป็นสำหรับกำแพงบ้าน4ชั้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวบ้านจะมาสอนอีกที จะสอนสร้างเป็นหลังเล็กๆดูนะ สำหรับใครมือใหม่ก็หัดเปลี่ยนสีบ้านไปก่อน พี่ปอก็มาเช็คดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ห่างกันจัด แล้วก็ใช้ลูกศรตรงเนี้ย เนี่ยพวกเนี้ย กดไปให้มันเข้าไป ถ้าเราอยากให้มันบาง บางหรือหนาก็กดเนี่ย เห็นป่ะ มันจะบางแล้วมันก็จะหนาพี่ปอแบบบางๆแล้วกัน เห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย นี่ สำหรับใครที่ อยากจะลองสร้างบ้านดูนะ ใช้เทคนิคอันนี้ก็ได้เหมือนกัน คือสร้างบ้านออกมาได้เป็นหลังเลยล่ะ แค่แบบว่าเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นสร้างเปลี่ยนสีกำแพงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีบ้าน เปลี่ยนแบบไหน ใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะจ๊ะ เอากำแพงออกมา1อันก่อน นี่เห็นป่ะ กดกำแพงออกมาแล้วก็เปลี่ยนสี เราจะเอาสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย พี่ปอดูก่อนสีอะไรดี สีเขียวมันก็เนาะ เขียวแล้วเขียวอีก อ่ะ แล้วก็เลือกสีของเราเหมือนเดิม เห็นไหม ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบว่าให้มันพอดีกับผนังอะเราต้องเข้าไปเช็คใกล้ๆนะว่า เอ้ย มันขยับมาเยอะหรือเปล่า มันแบบไม่เสมอกันไหม ต้องทำอะแบบเข้าไปดูอะเอ้ย อธิบายไม่ถูก <laughs> พยายามจะอธิบายเป็นคนอธิบายอะไรไม่ค่อยเก่งเลยค่ะทุกคน ประมาณนี้แหละนะ เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนสีบ้าน เปลี่ยนสีกำแพงได้แล้วนะจ๊ะ ง่ายใช่ไหมลองทำกันดูนะจ๊ะ สำหรับมือใหม่ เดี๋ยวพี่ปอจะมาสอนสร้างบ้านแบบหลังเล็กๆสำหรับมือใหม่แบบ เพิ่งหัดเลยอ่ะ สอนแบบวงทุกขั้นตอนเลยนะจ๊ะ เห็นไหมเนี่ย แล้วก็ขยับมันไปให้มันแบบว่าตรง ขยับมันไป แล้วก็ไปแปะแปะแปะไว้อ่ะ แปะตรงนี้แล้วก็แปะตรงนั้น แปะคือแบบตรงไหนมันสีขาวแล้วก็ทำให้เป็นสีชมพูอ่ะ ย่อขยายย่ออะไรเงี้ย สูงเตี้ยต่ำ เข้าใจไหมคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบกันแล้วนะคะทุกคน ใครอยากให้พี่ปอสอนอะไรก็เม้นมาได้เลยนะจ๊ะ ก็พยายามจะทำคลิปสอนให้เข้าใจง่ายที่สุดนะจ๊ะ มีอะไรที่พี่ปอยังไม่สอนอีกไหม หรือว่ามีแล้ว หรือว่ายังไม่มี หรือว่าจำไม่ได้ หรือว่าคนมาใหม่ ก็บอกด้วยนะจ๊ะ พี่ปอจะได้มาสอนนะจ๊ะทุกคน นี่ก็จะออกมาประมาณนี้แหละ เอ้ยเจ็บคอเหนื่อย <laughs> เนี่ยก็จะได้เป็นสีกำแพงแล้วก็สีบ้านแบบใหม่ ลองเอาไปเล่นกันดูนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ดึกหน่อยนะวันนี้